หวัดดีฉันลูน่าอายุ สิบหก ปี ทุกคนส่วนใหญ่มองว่าฉันเป็นสาวขี้อายทว่าชีวิตของฉันกลับไม่ธรรมดา ฉันชอบอยู่เงียบๆ เพลิดเพลินกับหนังสือและความฝัน เพื่อที่จะหาทางใช้ชีวิตในโลกที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อฉัน ฉันใช้ชีวิตอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆทว่าโหยหาไหนจะต้องคอยปกป้องความลับนี้ด้วยชีวิต ครอบครัวของฉันย้ายมาอยู่ในเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่า Whispering Pine ซึ่งตั้งอยู่ในป่าลึก แม่ของฉันเซลีน บอกว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ ฉันรู้มากกว่านั้น แม่ดูวิตกตลอดเวลาเธอกวาดตาดูรอบๆราวกับระแวงอะไรบางอย่าง แม่คอยย้ำเสมอว่า ซ่อนตัวให้ดี รักษาความลับไว้ โอเค กลับมาเรื่องความลับ ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ฉันจะแอบเข้าไปในป่าและกลายร่างเป็นยูนิคอร์นร่างงดงามที่ปกคลุมด้วยขนขาวระยิบระยับ และเขาที่ส่องประกายดั่งแสงจันทร์ท่ามกลางความมืดมิดในป่า ฉันมีอิสระ เป็นสัตว์เทพโลดแล่นที่ไร้ซึ่งพันธนาการ แต่ว่าตอนกลางวันฉันคือลูน่า เด็กสาวที่คอยหลีกเลี่ยงกระจกและสวมฮู้ด ฉันแปลกแยกมาก และเข้ากับผู้คนที่โรงเรียนไม่ได้ ฉันไม่อยากมีเพื่อนหรือผูกมิตรกับใครเท่าไหร่ เพราะกลัวว่าสักวันหนึ่งตัวเองจะไม่ปลอดภัย ฉะนั้นฉันจึงต้องอยู่อย่างสันโดษ ก็จริงการมีสองตัวตนแบบนี้มันน่าตื่นเต้น ทว่าฉันเหนื่อย แต่แล้วฉันก็ได้พบกับเจสเปอร์ นักวาดที่พกสมุดสเก็ตภาพไว้ในมือตลอด แถมยังชอบวาดภาพและช่างสังเกต บางอย่างทำให้เขาดูแตกต่าง ตาของเขามองได้ลึกกว่าคนทั่วไป และเขาก็เอาแต่มองฉันตั้งแต่ย้ายเข้ามา นั่นทำให้ฉันรู้สึกสับสนและไม่สบายใจไปพร้อมกัน วันหนึ่งหลังเลิกเรียน เขามาดักรอฉันที่ล็อกเกอร์
เฮ้ลูน่า ฉันเห็นเธอใส่ฮู้ดอยู่ตลอดเลย มีเหตุผลไหม
ฉันยักไหล่และพยายามพูดให้ดูปกติ ฉันชอบเพราะมันอุ่น เขาเริ่มขมวดคิ้วเหมือนไม่เชื่อ
ต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ ลึกลับจังนะ
ฉันพยายามหัวเราะบ่ายเบี่ยง <laughs> แล้วแล้วนายล่ะ ชอบวาดภาพเหรอ เจสเปอร์เปิดสมุดของเขาออก เผยให้เห็นภาพยูนิคอร์นที่บรรจงวาดไว้ ใจฉันแทบหยุดเต้น
เมื่อคืนก่อนฉันไปเดินเล่นที่ป่ามา ก่อนจะเจอรอยเท้าแปลกๆบนหิมะ ก็เลยลองหาข้อมูลดู ไม่แน่ว่าบางทีนี่อาจเป็นเบาะแสว่ายูนิคอร์นมีอยู่จริงก็ได้
ฉันรักษาท่าทีให้ดูปกติ ทั้งที่ในใจแทบจะกังวลอยู่ไม่สุข ยูนิคอร์นไม่มีจริง เจสเปอร์ เขามองฉันตาเป็นประกายเปลี่ยนไปด้วยความสงสัย
เธอรู้ได้ยังไง โลกนี้ตั้งกว้างใหญ่จะมีสิ่งมหัศจรรย์ก็ไม่แปลกหรอกนะ
ฉันยิ้มแห้งๆ ก่อนจะรู้สึกหวั่นๆ ก็อาจจะใช่ แต่ฉันไม่สนหรอก ฉันพยายามปรามเขาแล้ว แต่ทว่าเจสเปอร์ก็ยังไม่เลิก เขาคอยตามตื้อ ตั้งคำถาม และอ้อรอฉันอย่างไม่ลดละเพื่อหวังเค้นข้อมูล เขามักจะถามแต่เรื่องทั่วไป ทว่ามันก็ใกล้ความจริงมากจนฉันอึดอัดเลย วันต่อมา ฉันเดินไปที่ร้านหนังสือเพื่อซื้อวารสารเล่มใหม่ ก่อนจะเห็นชายหญิงห้าคนเดินลงมาจากรถ เอส ยู วี สีดำ คนพวกนั้นใส่สูทผูกไท ฉันซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ พยายามเข้าไปใกล้เพื่อฟังเรื่องราวที่พวกเขาคุยกับนายอำเภอที่ชื่อมาร์ตี้ลูก้า พวกเขาอ้างว่าตัวเองมาจากหน่วยงานรัฐบาลที่ทำการวิจัยเรื่องสิ่งแวดล้อม มีเครื่องมือแถมยังถามนายอำเภอแบบนี้ มองยังไงก็ไม่ธรรมดา แง่ล่ะ พวกเขากำลังตามหาบางอย่าง ไม่แน่ว่านั่นอาจจะเป็นฉันก็ได้ ฉันเล่าให้แม่ฟังเกี่ยวกับกลุ่มคนแปลกหน้าที่เพิ่งมาถึงในเมืองของเรา ทันทีที่ได้ยินความกังวลของแม่ก็ยิ่งทวีคูณฉันมองแม่รีบวิ่งไปที่ตู้เสื้อผ้าคว้าสมุดภาพเก่าๆออกมาจากแถวหลังกล่องที่ใส่หมวกเอาไว้แม่เปิดหน้าไปเรื่อยๆก่อนจะหยุดที่หน้าหนังสือพิมพ์เก่าๆรูปนั้นเหมือนกับกลุ่มคนที่ฉันเพิ่งไปเจอมาเปียบเลยลูน่าพวกเราต้องระวังตัวขึ้นแล้ว โอ เอส เอส มาที่นี่พวกเขาไม่ได้ดีเหมือนรูปลักษณ์ฉันมองแม่อย่างสับสนหมายความว่ายังไงพวก โอ เอส เอส คือใครแม่จับไหล่ฉันก่อนจะพูดเสียงสั่นสำนักงานตรวจจับสิ่งเหนือธรรมชาติพวกเขาตามหาสิ่งมีชีวิตวิเศษถ้าพวกเขารู้ตัวตนของลูกเขาจะจับลูกไปใช้ประโยชน์เพื่อองค์กรลูกต้องซ่อนตัวไว้ให้ดีแต่หนูต้องออกไปข้างนอกตอนกลางคืนนะมันเป็นช่วงเวลาที่หนูรู้สึกเป็นตัวเองแววตาของแม่เต็มไปด้วยน้ำตาแม่รู้ลูกรักแต่ว่านี่มันอันตรายขอร้องสัญญากับแม่ว่าลูกจะระวังตัวฉันพยักหน้าทั้งที่ลึกๆก็รู้ว่าตัวเองไม่สามารถรักษาสัญญาเรื่องนี้ได้เสน่ห์เย้ายวนจากป่าและอิสรภาพนั้นมันช่างน่าดึงดูดคืนนั้นฉันแอบออกไปอย่างเคยก่อนจะสัมผัสได้ว่า โอ เอส เอส อยู่แถวนั้นพวกเขามาพร้อมกับเครื่องมือสุดล้ำชัดเจนว่ากำลังหาบางอย่างหัวใจของฉันเต้นแรงขณะที่สำรวจป่าฉันคอยรักษาระยะห่างทว่าด้วยความโลภฉันก็วิ่งไปและเผลอปล่อยให้ขนวิเศษบางส่วนของตัวเองไปติดกับพุ่มไม้วันรุ่งขึ้นเจสเปอร์วาดภาพในป่าและพบร่องรอยนั้นแค่พริบตาแรกเขาก็คว้ามันขึ้นมาดูต่อมาเขามาหาฉันที่โถงทางเดินฉันสัมผัสได้ว่าเขาโชว์ขนนั้นด้วยความสงสัยและตื่นเต้น
ลูน่าดูที่ฉันเจอสิ
เขาชูมันขึ้นรับแสงมันระยิบระยับราวกับมีพลัง
นี่มันแปลกมากดูเหมือนของวิเศษ
ฉันหัวเราะกลบเกลื่อนเหมือนทุกทีแต่สายตาของเจสเปอร์ก็ยังคงมุ่งมั่น <laughs> เอาจริงดิเวทมนต์เหรอเขาพยักหน้าแววตาจริงจังก่อนจะมองลึกเข้ามาในดวงตาฉันราวกับว่ามองทะลุปรุโปร่ง
นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าลูน่าช่วงนี้เธอทำตัวแปลกๆนะ
ใจฉันเริ่มกังวลขึ้นมาฉันไม่รู้ว่านายพูดเรื่องอะไรเจสเปอร์ดูหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดเลย
ไม่เอาน่ะลูน่าฉันแค่อยากเข้าใจเธอไม่ได้จะละลาบละล้วงสักหน่อยเธอปิดบังอะไรอยู่อะ
ฉันลังเลใจหนึ่งหวาดกลัวทว่าอีกใจหนึ่งก็อยากวางใจใครสักคนทุกอย่างถูกขัดจังหวะเมื่อแม่เดินเข้ามาแล้วพาฉันออกห่างจากเจสเปอร์มีอะไรเหรอคะพวก โอ เอส เอส เพิ่มกำลังการค้นหาพวกเขาวางกับดักในป่าใช้เทคโนโลยีตามตัวและเริ่มไล่ถามพวกชาวเมืองแล้วแม่เริ่มระแวงยิ่งขึ้นและเร่งเร้าให้เราย้ายออกไปจากเมืองโดยไวลูน่าที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วเราต้องรีบไปก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้ฉันไขว้มือปฏิเสธหนูไม่ไปไหนทั้งนั้นหนูหนีมาทั้งชีวิตแล้วหนูอยากอยู่ที่นี่แม่มองฉันผ่านไปยังเจสเปอร์ลูกจะเสี่ยงเพราะผู้ชายไม่ได้นะไม่เข้าใจเหรือว่ามันอันตรายแค่ไหนอะลูน่าหนูเข้าใจดีค่ะเจสเปอร์เป็นเพื่อนของหนูหนูเชื่อใจเขาแม่ถอนหายใจก่อนที่ฉันจะไปถ้าดูหงุดหงิดมากๆฉันเข้าไปหาเจสเปอร์หายใจลึกๆใจฉันเต้นแรงในขณะที่กำลังมองตาเขาเจสเปอร์มีบางอย่างที่ฉันปิดบังนายมาตลอดบางอย่างที่นายไม่มีวันเข้าใจได้ฉันบิดมือไปมาอย่างประหม่าก็จะพาเจสเปอร์เข้าไปในห้องว่างเพื่อคุยกันตามลำพังคือฉันไม่เหมือนคนอื่นนะ ฉันเป็นยูนิคอร์นทันทีที่พูดจบ ร่างกายของฉันก็เปล่งแสงเรืองรองอย่างช้าๆ เขาสีเงินส่องประกายค่อยๆปรากฏขึ้นตามมาบนหน้าผากส่องสว่างด้วยแสงเวทมนต์ยามห้วงรัตติกาลฉันมองหน้าเจสเปอร์และรอดูท่าทีว่าเขาจะหนีไปหรือเปล่า ฉันหวังอย่างยิ่งว่าเขาจะอยู่ต่อนะ เจสเปอร์คลายใบหน้าก่อนจะเผยรอยยิ้มที่แสนอบอุ่นออกมา เขายื่นมือมาแตะที่เขาของฉันอย่างอ่อนโยน นิ้วของเขาสั่นไหวอย่างตื่นเต้น
ว่าแล้วเชียวว่าเธอมีบางอย่างที่มหัศจรรย์ ขอบคุณที่ไว้ใจและบอกฉันเรื่องนี้นะ
เขาหัวเราะออกมาเบาๆด้วยดวงตาที่เป็นประกาย
ทุกอย่างของเธองดงามมากลูน่า
ในวันต่อมาเจสเปอร์กับฉันใช้เวลาร่วมกันหลายชั่วโมง วางแผนอย่างชาญฉลาดเพื่อเอาชนะ โอ เอส เอส เราขับเคลื่อนแผนด้วยพรสวรรค์ของเขา เราจำลองแผนที่ขึ้นมาเพื่อใช้ในการสับขาหลอก ยิ่งใช้เวลาด้วยกันมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของเราก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น เจสเปอร์กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยของฉัน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เจสเปอร์เป็นคนแรกที่แคร์และเข้าใจฉันจริงๆ บ่ายวันหนึ่งเจสเปอร์เอ่ยถึงเรื่องที่เขากังวล
ต่อให้วางแผนดีแค่ไหนแต่ถ้าพวกเขารู้และจับเธอได้ขึ้นมาล่ะ
ฉันหายใจเข้าและพยายามใจเย็น พวกเขาอยากควบคุมฉัน ใช้ฉันเพื่อผลประโยชน์ แค่นายยอมช่วยฉันก็ซาบซึ้งแล้ว ไม่เคยมีใครอยู่เคียงข้างฉันแบบนี้มาก่อนเลยนะ เจสเปอร์เอื้อมมือออกมาและจับไหล่ฉันเบาๆ
ฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาจับเธอได้ไม่ว่ายังไงเธอก็ต้องปลอดภัย
คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกโล่งใจและมีหวัง ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังกลัว พวก โอ เอส เอส ยังไม่เลิกในการค้นหา เวลาของเราใกล้หมดแล้ว ค่ำคืนการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายก็มาถึง พวก โอ เอส เอส ทวีการค้นหาที่เข้มข้นขึ้น ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และกับดักที่ดูซับซ้อน แม่วิตกหนักกว่าเดิม แถมกังวลมากซะจนไม่มีสมาธิ เจสเปอร์ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับสีหน้าที่มุ่งมั่น
นี่เป็นโอกาสสุดท้าย ถ้าเราทำให้พวกเขาเชื่อว่ายูนิคอร์นจากไปแล้ว พวกเขาจะหยุดค้นหา
เราทำงานหามรุ่งในคืนนั้น สร้างจุดเบี่ยงเบนความสนใจและสร้างหลักฐานเท็จ เจสเปอร์ใช้พรสวรรค์ด้านศิลปะของเขา ค่อยๆสร้างร่องรอยปลอมล่อให้พวก เอส เอส ชนกัน ฉันใช้เวทมนต์ยูนิคอร์นเพิ่มกลลวงขึ้นมาอีกขั้น ให้ดูเหมือนว่าฉันอยู่ทุกที่ในเวลาเดียวกัน ขั้นตอนของเราเยอะแยะมาก แม้จะอ่อนล้าแต่เราทั้งคู่ก็พยายามเต็มที่เพื่อพิทักษ์ความลับ พอเห็นรุ่งสาง พวก โอ เอส เอส ก็พากันหัวเสีย พวกเขาเก็บข้าวของ เพราะเชื่อว่าตัวเองตามรอยผิดเจสเปอร์หันมาหาฉันด้วยแววตาที่กังวล
เธอโอเคไหม
ฉันพยักหน้าขณะที่น้ำตาคลอเบ้า ฉันแค่ปลาบปลื้มนะ ขอบคุณนะเจสเปอร์สำหรับทุกอย่าง เขายิ้ม แววตาแฝงไปด้วยความโศกเศร้าเล็กน้อย
ให้ทำอีกร้อยครั้งก็ยังได้ เธอสมควรได้รับอิสระ
พวก โอ เอส เอส ไปแล้ว ฉันสัมผัสได้ถึงความสงบสุขที่ได้รับกลับคืนมา น้ำหนักของความลับเริ่มเบาบางลง ฉันรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้รู้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ลำพัง เจสเปอร์เป็นแสงสว่างในช่วงที่มืดมนที่สุด โอ เอส เอส ไปแล้ว ความกลัวของแม่ก็เริ่มลดลง เราไม่หวั่นแม้สักวันพวกเขาจะกลับมา หลายอาทิตย์ผ่านไป ทั่วทั้งเมืองกลับสู่สภาพปกติ ฉันใช้ชีวิตช่วงกลางวันในฐานะลูน่าและเป็นม้าในยามค่ำคืน เจสเปอร์กับฉันยังคงแอบคบกันอยู่ มิตรภาพเราแน่นแฟ้นขึ้นทุกๆวัน เขากลายเป็นที่ปรึกษาที่เข้าใจฉันทั้งด้านการเป็นมนุษย์และยูนิคอร์น และแล้วในคืนหนึ่งในขณะที่เราเดินเล่นในป่า เจสเปอร์ก็ถามฉันว่า
เธออยากได้อนาคตแบบไหน
ฉันหยุดเพื่อคิด น้ำหนักของทั้งสองตัวตนอยู่บนบ่าของฉัน ฉันอยากหาที่ที่ฉันเป็นทั้งลูน่าและยูนิคอร์นได้ ที่ที่ฉันไม่ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆน่ะ เจสเปอร์ยิ้ม ดวงตาของเขาเปล่งประกายไปด้วยความมุ่งมั่น
เราจะตามหามันด้วยกัน
เรายังคงเดินต่อไปท่ามกลางความเงียบสงบ แสงจันทร์นวลผ่องสาดบนทางข้างหน้า แม้จะไม่แน่นอนแต่ก็ยังมีหวัง เจสเปอร์ คือสิ่งที่ย้ำเตือนว่าฉันไม่ได้โดดเดี่ยว ยังมีคนที่ห่วงใยและเชื่อมั่นในอนาคตของฉัน วันเวลาผ่านไป เจสเปอร์กับฉันได้เรียนรู้ที่จะจัดการกับความลับของฉันในขณะที่เราอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้เราแชร์ทั้งความฝัน ความกลัว ความหวัง และมิตรภาพให้กัน ภาพร่างของเจสเปอร์ คือบันทึกการเดินทาง ที่คอยเก็บช่วงเวลาและความท้าทายที่เราเผชิญร่วมกัน คืนหนึ่งขณะที่ไปนั่งที่ริมลำธารเล็กๆในป่าด้วยกัน เจสเปอร์ก็ถามว่า
นี่ลูน่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่เธอได้เรียนรู้เหรอ
ฉันนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ทั้งความท้าทายและเวลาแห่งมิตรภาพ แสงสว่างเกิดขึ้นเสมอ แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด มันอาจจะมาโดยที่เราคาดไม่ถึง เหมือนเพื่อนที่เชื่อในตัวเรา บางครั้ง เวทมนต์ที่เรามองหาก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ เจสเปอร์พยักหน้าตาของเขาครุ่นคิด
พูดถูกแล้วล่ะ ฉันเชื่อว่าความแข็งแกร่งของเธอและมิตรภาพของเราจะสามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่งได้
เรานั่งด้วยกันใต้แสงจันทร์ สายน้ำไหลลินเบาๆ คลอไปกับเสียงสนทนาของเรา อนาคตไม่แน่นอนเลย แต่ถ้ามีเจสเปอร์คอยอยู่ด้วย ฉันก็พร้อมเผชิญทุกความท้าทายที่รออยู่